ตกแล้วเด้อ ตกแล้วเด้อ ฝนบ้านข้อยตกแล้ว หลังจากเมื่อคืนนี้มีลมพายุเข้าในพื้นที่ครับ ฝนน่ะบ่เท่าใดครับ แต่ว่าลมน่ะคักเลยล่ะ ลมมาแบบแรงครับ ดีบ่มีความเสียหายหลายครับ ก็จะเสียหายนิดนิดหน่อยหน่อยครับ จะเสียหายเฉพาะในส่วนของคอกไก่เล้าไก่ของผมครับ ฝนตกมาแล้ว ไอ้หญ้าก็คงจะมีให้งัวกินแล้วครับบัดนี้ ก็ขอให้มาต่อเนื่องกันแหน่ครับจักหน่อย จะได้ไถนาแล้วก็หว่านคงหว่านข้าว เพราะว่าใน ในพื้นที่หลายหลายพื้นที่ ผมผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ไถนาหว่านข้าว เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้วครับ นาผมนี่คือสิยังไถบ่ทันเข้าครับ เบิ่งจากสภาพแล้ว นี่บ่แม่นว่าตก ไอ้ บ่แรงนะครับ ก็จะตกแรงในระดับหนึ่งอยู่ดอก แต่ว่าด้วยความที่มัน มันแห้งมันแล้งมาโดนครับ มันก็เลยดูเหมือนฝนตกพอแต่ดินลายพอแต่แข็งเปียก สิดู ดูประมาณนั้นครับ แต่ว่าก็น่าจะแรงอยู่ดอก เพราะว่าเมื่อคืนผมก็บ่ได้อยู่บ้านนะครับ คิดนำเรือนอยู่ ย้านลมเอาหนีครับ เพราะว่าโทรกลับบ้านแล้วเพิ่นว่าลมแรง ฟ้าก็คะนองพอสมควรครับ ก็เลยบ่ได้คุยรายละเอียดโดน มื้อนี้อากาศดีครับ ขอตัวไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับบัดนี้